ท่อออกข้างครับผม ออกฝั่งละ สองปากไหม โหดจริงนะครับกันชนหน้าแบบยังสุดเลย นี่แล้วก็ตรงกระเช้าผ้าใบนะครับ นี่ เป็นเลข สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พามาชม Isuzu FYH สามหกศูนย์ ที่อวนชัยเพชรบุรีนะครับ คันนี้นี่เป็นรถแม่ค้าเพชรบุรีอีกคันหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าสุดจ้าดนะครับ ถือว่าตึงๆอีกหนึ่งคันในพิกัดรุ่น FYH สามหกศูนย์ นะครับ โอ้โห คันนี้นี่ยังสุดเลยรถของปาลมครับผม รถของปาลมเพชรบุรี โชคชัดพลซึ่งคันนี้ก็จะเป็นรถแม่ค้านะครับ ถามว่ารถแม่ค้าเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นรถบรรทุกเข่งผักอะไปขายที่ตลาดนะครับ แล้วก็มีแม่ค้าเนี่ยไปด้วยนะครับ ก็คือนำผักแล้วก็พาแม่ค้าเนี่ยไปขายของที่ตลาดนะครับ ก็คือเป็นแผงของรถนี่แหละครับ นี่เส้นทางนี้เลยครับผม เพชรบุรีบางพลีใหญ่นี่คันนี้เจ้าของกระบะป๋าลมนะครับ เขาบอกอูมาเลยว่าจัดเต็มให้เลยครับ ตามงบที่เขาตั้งไว้ ซึ่งเป็นงบที่จัดว่าสูงมากๆเลยครับ ก็ อูวันชัยเนี่ยจัดกระบะให้แบบเต็มเต็มสูบเต็มยศเลย คือเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ต่อกระบะมาได้แบบ โอ้โหอย่างเต็มเลย ของตรงของแต่งอะไรนี่จัดเต็มแล้วก็กระบงกระบะก็บอกว่าน่าใช้มาก เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะครับ อันนี้นะครับขอเข้าเรื่องข้อมูลแล้วก่อนก็คันนี้ จะเป็น Isuzu Deca FYH สามหกศูนย์ นะครับ พลัง Isuzu หก ยู แซด หนึ่ง สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ขนาด เก้าจุดแปด ลิตร มากับเกียร์ แซด เอฟ เดินหน้า เก้า สปีดครับ เดินหน้า เก้า เกียร์นะฮะ แล้วก็ FYH เป็น สิบสอง ล้อ ขับเคลื่อน สอง เพลานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพลาเดียวของ Isuzu นี่ไม่มีนะ ในรุ่น สิบสอง ล้อต้องเอามายัดคันเองนะครับ อาจจะเอาพวก สามร้อย หรือว่า สองสี่ เนี่ยมาเพิ่มคันหน้าเอา แต่ว่าถ้าเกิดว่าฮีโน่นี่เขาจะมีอีกตัวหนึ่งคือเป็น จี วี หนึ่ง เอ นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สามสี่สี่ สิบสอง ล้อเพลาเดียว แต่ว่า Isuzu ค่อยมีนะ ก็นี่เลยนะครับ ดูข้างหน้าก่อนนะครับ แปลงหน้าใหม่ทุกคน แปลงหน้าเป็น New Giga นะครับ อันนี้ก็เป็นแก้มกระจังหน้าเนี่ย เป็นแก้มกระจังหน้าไทยญี่ปุ่นเลย นี่เห็นดำไหมอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นแก้มของ Giga Minor Change นะครับ เป็นกิก้าตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ซี่หน้านะครับ นี่กระจังหน้าเนี่ย กระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับ ตัว U ก็เป็นพัดแท้ญี่ปุ่นเช่นกัน นี่แล้วก็ดูตรงนี้ครับ นี่ตรงขอบไฟหน้าเนี่ย เป็นโครเมียมรมดำด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ไฟหน้านี่ก็เป็นไฟหน้าแท้ติดมาจากโรงงาน ติดมากับรถป้ายแดงเลย สปอตไลท์หน้าเหลืองครับผม แล้วก็กันชนอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ยื่นออกมาเนี่ยได้สะใจดีจริงๆ นี่ครับ เลี่ยมข้างๆด้วยเลสลายหนัง วี พี แล้วก็ชุบโครเมียมนะครับ อันนี้อันนี้ก็เอ่อเลี่ยมเลสลายเกล็ดปลานะครับ โอ้โห ออกไปเยอะมากนะครับ ยื่นมาเยอะเลย เนี่ยถามว่าไม่ผิดกฎขนส่งเหรอไม่ผิดนะครับ แต่ว่าคือความยาวหน้ารถสุดจนถึงท้ายสุดเนี่ย ต้องไม่เกินความยาวที่ขนส่งกำหนดไว้ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยโอ้โหดูกันชนหน้ายังโหดอะเนี่ยเห็นไหมโหดจริงนะครับกันชนหน้าแบบยังสุดเลย โอ้โห คือเป็นงาน handmade ทั้งคันเลยนะครับ เป็นงาน handmade ล้วนๆเลย นี่แล้วก็ตรงชายล่างกันชนเนี่ยครับเนี่ยมันจะย้อยนะครับ มันจะย้อยมาจนถึงใต้กระได แล้วก็มาเจอกับไฟปลาดุก อันนี้ก็จะเป็นไฟปลาดุกไทยญี่ปุ่นนะครับ นี่แล้วก็แป๊บเลดนะฮะนี่นี่คือฝีมือของอูวันชัยเพชรบุรีครับผมนะครับ จัดเต็มคาราเบลเลยจริงๆ แล้วก็ชายซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นเลดลายหนัง วี พี นี่แล้วก็บันไดเลดแป๊บเหลี่ยมนะครับ ครอบกองนี่ แล้วก็นี่ครับ งานเลี่ยมหมกลู่ลม เป็นเลดลายหนัง วี พี ครับกันทรงกระสาดนี่ แล้วก็อันนี้ในหัวรถก็ชอบนี่เลยครับ เป็นเราไฟปาเน่แล้วก็สปอตไลท์นะครับนี่ความชอบของเขานะครับนะอ่าแล้วก็นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้ เบ้าบันไดเลดครับผม เงาเงาเลยนะครับ นี่ตึงๆเลยนะครับ เนี่ยขากระจกก็เป็นขากระจกเลดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะฮะอ่ะแล้วก็มาในส่วนของอะไรดี กระบะเดี๋ยวค่อยนะครับเอาช่วงล่างก่อนทุกคน ล้อชุบโครเมียมนะครับ กระทะล้อเหล็กชุบโครเมียม ด้านนอกหมดเลยนะครับ ทั้งแปดใบนะครับ ด้านนอกข้างหลังก็จะเป็นยางคู่นะครับอ่าก็ตีไปก่อนว่าแปดใบอะฝั่งละแปดใบที่ว่าเป็นล้อชุบเนี่ย แล้วก็อันนี้ครอบดุมนะครับ ครอบดุมก็เป็นครอบดุมเลดครอบดุมสแตนเลสรูปเบนซ์นี่ Handmade อวนชัยเพชรบุรีนี่เลยครับ เขาจะมีปีกข้างนอกเนี่ย อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่บุ่มเข้าไปข้างในประมาณนั้น เนี่ย ยางบิตต้น สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นยางที่ติดมาจากโรงงานอีซูซุเลย อันนี้ก็เป็นไฟราวข้างครับ มาพร้อมกับทับทิมท้อนแสงสีส้ม แล้วก็ไฟดาวสีแดงกับสีเหลือง ไทยญี่ปุ่นได้นี่งานแท้มาเลยครับ นี่คือคันหน้าเส้นสองนะครับล้อชุบแล้วก็ครอบดุม นี่ อันนี้ราวข้าง ราวข้างฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็สุด เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ต้องบอกว่างานท่อคันนี้นี่เอาเรื่องเหมือนกันครับ งานท่ออลังการมากคันนี้นะ จัดว่าอลังการแบบสไตล์นี้ครับ สไตล์รถแม่ค้าเพชรบุรีเนี่ยนะ นี่ครับก็จะเป็นท่อออกข้างครับผม ออกฝั่งละ สองปากนะฮะ ออกฝั่งละสองปากออกด้านข้างเนี่ย อยู่ตรงข้างถังน้ำมันแล้วก็ถังถังลมฝั่งนู้นอะนะปลายนี่ก็จะเป็นปลายปลายไดนะครับปลายไดสี ออกสีรุ้ง เนี่ยแล้วก็ด้านข้างก็ จะเป็นเลดลายเกล็ดปลานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟญี่ปุ่นนะเนี่ย เนี่ยไฟด้านข้างเนี่ยอย่างสวยเลย อันนี้ก็เป็นเลดลายเกล็ดปลาถังน้ำมันเนี่ย งานหุ้มเลดนะครับ เป็นถังเดิมโรงงานเลย ไฟเราข้างนะครับล้อหลังล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นล้อชุบแล้วก็ครอบน็อตเป็นเป็นเลดนะครับ ที่อู่เขาบอกมา กระทะล้อชุบแล้วก็ ครอบดุมก็เป็นเลดนะครับ เป็นลูกเบนซ์เหมือนกันนะเหมือนข้างหน้าเลย นี่ เนี่ยครับ โอ้โหแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายด้านท้ายตรงราวข้าง นี่มีมีท่อท้ายด้วยนะครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเป็นท่อหลอกท่อจริงอ่ะจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เนี่ย บันท้ายก็เป็นไฟท้ายตัว C นะครับ เป็นโคอิโตะ ตัว C แท้มาเลย นี่ปลายท่อหลังก็จะเป็นปลายท่อปลายไดสีเอ่อไดสีลุงนะครับ เอ้ยสีเงิน สีเงินดิ อ่ะเป็นสีเงินนะครับ เป็นปลายไดสีสวยๆเลย ทับทิมนี่ ตรงนี้สองชั้นเลยตรงบรรพับเนี่ย แล้วก็ทับทิมส้มนะครับ อีกชั้นหนึ่งตรงใต้ไฟท้าย นี่ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านท้าย ซีขวา เนี่ยนี่แล้วก็ ตัวท่อนะครับที่ว่าออกตรงด้านข้างฝั่งขวาเนี่ย นี่มาดูงานเดินท่อกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ ท่อเดิมออกมานะครับ ซึ่งคันนี้ก็ใช้หม้อพักเงียบอยู่นะครับเป็นเสียงเงียบนะฮะนี่ ออกปุ๊บอ่าแล้วก็วนกลับมาเป็นตัว U นะครับ นี่ก็มาเจอตัว T ตรงนี้แล้วก็แบ่งออกซ้ายขวาเลยแป๊บนึงน่าจะเป็นแป๊บสี่นิ้วได้อยู่ แล้วก็มาแบ่งออกสองข้างเนี่ยนะครับ อันนี้แป๊บประมาณสามนิ้วได้นะครับประมาณสามนิ้ว เนี่ยมีกล่องแยกอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ แล้วออกด้านข้างนี้นะครับ นี่สวยจริงนะครับเต็มคาราเบลเลย แล้วก็กระบะคันนี้กระบะอันนี้ก็จะเป็นกระบะ มิเนียมเต็มใบเลยนะครับ กระบะมิเนียมเต็มใบยาวเจ็ดเมตรแปดสิบครับ เจ็ดเมตรแปดเลยนะ แล้วก็มาดูตรง เก๊ะหน้านะครับนี่ตรงเก๊ะเก๊ะคันนี้ก็ทำเป็นแบบ Limited Edition เลย อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าคันนี้เป็นถือว่าเป็น Limited Edition ของอู่ชัยเลยนะครับนี่ตรงเก๊ะหน้าเนี่ยนี่ครับก็สั่งตีพิเศษเลยนะครับ นี่เป็นรูปเครื่องบินนะครับแล้วก็ มีเนี่ยครับงานงานตอกชื่อเนี่ยอู่วันชัยเพชรบุรีนะครับ นี่ของดีเมืองเพชรเลยอู่นี้นะแล้วก็ตรงบางตรงนะครับบางตรงก็ ผสมผสานทั้งแนวไทยแล้วก็แนวญี่ปุ่น ถามว่ายังไงนี่ครับลายเกล็ดปลาเนี่ยครับให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นนะแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยคือปลาหงเนี่ยก็ให้อารมณ์แบบไทยๆประมาณนั้นนะครับ ร่วมกันออกมาได้แบบดีมากนะครับ นี่อันนี้ก็ตรงเก๊ะหลังครับเก๊ะหลังก็เป็นเครื่องบิน นี่เสาหลังเสาหลังก็เลี่ยมเลดลาย หนัง วี พี นะครับ นี่แล้วก็ตรง ฝาข้างมีเนียมครับอันนี้ก็จะมีงานทำสีด้วยเป็นงานลาย paint นะครับนี่เป็นงาน paint สีนี่ วันชัย สวยมากเลยนะครับ เนี่ย สวยจริงๆนะสีพื้นนะครับแบบเนี้ยแล้วก็ตัดกับพวกลาย paint นิดหน่อยโอ้โหกำลังดีครับสวยมาก ดูดีมากอะนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ ดาวข้างหน้าเป็นโลเลต อ่าปกติทั่วไปนะครับก็นี่ครับ เสาหน้าก็เป็น เลดลายหนัง วี พี นี่จัดเต็มจริงๆนะครับ นี่แล้วก็ตรงกระเช้าผ้าใบนะครับนี่เป็นเลดลายเกล็ดปลา เนี่ยด้านข้างหุ้มข้างเนี่ย โอ้โหแล้วข้างหน้าด้วยน่ะเห็นไหมลึกเข้าไปก็เป็นเลดเกล็ดปลาแล้วน่ะโอ้โห จัดว่าสุดยอดเลย นี่ติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับเพชรบุรีบางพลีใหญ่ติ๊กเกอร์นี่ก็มาแบบสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเนี่ยครับ ฟอนต์เฟิร์นนี่ก็มาในญี่ปุ่นเลยแล้วก็นี่ครับมีปลาเนี่ยเนี่ยปลาแล้วก็คลื่นเนี่ยโอ้โหคือแบบแบบนี้นี่ให้อารมณ์ญี่ปุ่นชัดมากเลยญี่ปุ่นจ๋าเลยอย่างนี้ต่อมาก็ มาดูในส่วนของ ข้างในนะครับเดี๋ยวจะเอาลงก่อน อันนี้ก็เป็นเลสใช่ไหมเนี่ย เลส อ๋อฉุบ เงาแวบเลย พอได้เลย สู้ฝาท้าย สามคนเอาลงนะครับ ไปไหมสามคน สี่ ปกติพอเอาฝาท้ายลงนะครับ คือเขาต้องมีเชือก อ่านี่สี่คน นี่โอ้โหพอได้เหมือนกันนะ นะครับ ปกติ เขาเอาฝาท้ายลงกันเนี่ยคือต้องใช้เชือกคล้องกับไอตัวคานบนนั่นนะเอาเชือกคล้องแล้วก็เอาลงเหมือนลอกอ่ะค่อยๆผ่อนแรงให้มันลงมาพอขึ้นก็เอาคนด้านช่วยดันขึ้นไปนะครับแล้วก็อันนี้นะครับด้านในกระบะนะครับประมาณนี้เลยโซ่เนี่ยก็เป็นโซ่เลสด้วย เนี่ยโซ่เลสหมดเลยนะฝาท้ายก็หุ้มเลสหมดเลยเพราะว่าเวลาเอาพวกเข่งผักลงเนี่ยเขาต้องลากนะครับเนี่ยลากจากข้างหน้าไปเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้นะครับหรือว่าเออเอามาขึ้นดิถ้าเกิดว่าเอาลงน่าจะ ไม่มั่นใจอาจจะเอาขึ้นเอาลงได้หมดเลยนะครับก็คือต้องลากเข่งเนี่ย เนี่ยมันต้องให้พื้นเนี่ยมันมันลื่นๆอย่างเงี้ยถึงจะลากง่ายนะครับอ่าแล้วก็ อะไรเนี่ยเป็นเลสปะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย น็อตน็อตเลสเลยเนี่ย นี่ครับตัวโซ่โซ่เลสอันนี้ โซ่เลส อันนี้ก็เป็นเสาคู่ครับ ถามว่าเป็นเสาคู่เพื่ออะไรเพื่อความแข็งแรงครับผม เพราะว่ามันต้องรับแรงจากฝาท้ายอีก นะ เนี่ยแล้วก็ ตรงในกระบะเนี่ยครับ มันจะมีคานผ้าใบนะครับตลอดทั้ง กระบะเลยนะ เพราะเดี๋ยวเขาต้องคุมผ้าใบนะครับทำเป็นหลังคา ประมาณนั้นแล้วก็ตัวเสาข้างใน เสาอันนี้นะครับก็จะเป็นเสาไม้ เสาไม้นะครับบางคนสงสัยว่าเฮ้ย เหล็กน่าจะ ดีกว่าไม้มั้ง คำตอบคือไม้ดีกว่านะครับ สนิมก็ไม่เป็นนะเบากว่าด้วยเพิ่มความแข็งแรงด้วยนี่ครับตัวสแตนเลสข้างนอกเนี่ย นี่นอกจากสวยแล้วก็ยังได้ความแข็งแรงด้วยนะครับ ไม้เนี่ยบอกเลยว่า สุดกว่าเหล็กนะครับเพราะว่าแพงกว่า แพงกว่าด้วยแล้วก็ทนกว่าด้วยครับ สนงสนิมก็ไม่เป็นนะ แล้วก็หุ้มด้วยเสาเสาเลสเลยหุ้มด้วยเลสเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กฉาก สำหรับหิ้วกระดานนะครับกระดานไม้ เพราะว่าเขาต้องทำเป็นชั้นไง เนี่ยคือวางผักสองชั้นประมาณนั้นนะครับล่างชั้นหนึ่งบนชั้นหนึ่งเข่งผักอะ ประมาณเนี้ยนะครับ พื้นนะครับนี่ตัวพื้นก็เป็นพื้นเลสอย่างนี้ นี่แผงหน้าครับแผงหน้าเป็นแผงหน้าเลส นี่พื้นก็เป็นพื้นเลสนะครับ อันนี้รูเดนน้ำ เนี่ย นี่อันนี้ก็อู้ทำแบบวัวเลยเนี่ยถ้ารถวัวนะเขาจะหุ้มเลสมาประมาณเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ วิ่งงานแข่งผักเนาะไม่ได้ บู๊หนักขนาดนั้นนะครับ หุ้มเลสกันน้ำแค่ข้างๆก็พอละ เนี่ยตัวเสา ยากาวด้วยยากาวกันกันน้ำเข้านะครับ นี่ประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นเสาเหล็ก ช่วยเรื่องความแข็งแรงอีกนะ บอกเลยว่า สุดยอด คันนี้ เนี่ยครับ แค่กระบะนี่ก็สุดแล้วว่ากระบะบอกเลย โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดยอดเลยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ